แว่นนะหัดเช็ดบ้างนะฝ้าขึ้นหมดแล้ว ดีใจด้วยนะเจ้าหนูที่ทำได้ลูก
สวัสดีค่ะคุณย่า หนูไปตามเพื่อนมาให้
อุ้ยยามโล จะตะโกนอะไรกันนักกันหนาฮะพวกเธอชอบแกล้งแยมโล
ใช่
เทคนิคนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครคนไม่ถึงก็เป่าลงไปอัดลม นี่สาธิตให้ดูนะครับ
อย่าเป่าแรงจัง วันนี้ร้านเจ๊แก้วขายชานมไข่มุกนะคะ มีรสชาติอะไรบ้างเจ้าผอมพูดไป
ครับ
กล้วยหอม เผือกหอม เมลอน นมเย็นค่ะท่านผู้ชม โกโก้ ปิดท้ายด้วยชาเย็น
แถมมีเกมสนุกๆมาให้เล่นด้วยนะครับ
อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
<coughs> มาแล้วเขามาแล้วคุณลุงนักชิมเจ้าเก่า เอ้ายังไม่มารับออเดอร์อีกเหรอ
เจ้าผอมไปรับออเดอร์ลูกค้าอย่าลืมนะมีขนมปังปิ้งด้วยนะ
ครับ
อย่าลืมบอกเขาล่ะ
หวัดดีครับลุง
อ้าวหวัดดีเจ้าอ้วนไปไหนล่ะ
ไปไหนก็ได้ครับโตแล้ว
เออดีใช่ ถามว่าไปไหนไม่มาเนี่ย
ไปสอบซ่อมครับ
ก็แค่เนี้ยปะโถแล้ววันนี้ขายอะไร
ชานมไข่มุกบวกขนมปังปิ้งชุดละ25ครับ
แล้วมีน้ำรสชาติอะไรบ้าง
แตงโมมะละกอกล้วยส้มทุเรียนละมุดลำไย
เฮ้ยหยุดทำไมมีเยอะจังอ่ะ
ที่พูดมาไม่ได้ขายผมแค่อยากกินครับ
เอาดีๆขายอะไรบ้าง
เดินไปดูดีกว่าครับผมขี้เกียจพูด
ปะโถ
ไม่รู้ดิคนจำไม่ได้
สวัสดีครับป้า
สวัสดีค่ะอ้าวเจ้าของไม่ได้ถามออเดอร์เหรอ
เด็กคนนั้นพูดไม่รู้เรื่องเลยครับ
ต้องขอโทษทีนะเขาเป็นอย่างนั้นแหละสไตล์ของเขา
ผมพอรู้แล้วขายอะไรบ้างเอาน้ำมะพร้าวแก้วหนึ่งครับ
ดีถือเป็นการสั่งที่ดีมาก
เนื้อมะพร้าวไม่ต้องนะครับผมไม่ค่อยชอบกิน
ดียังพูดได้ดีอยู่
งั้นผมไปรอที่โต๊ะนะครับ
จะบ้าเหรอลุง กี่เหยือกเนี่ยไม่มีน้ำมะพร้าวสักเหยือกมองยังไงเนี่ยฮะ แว่นนะหัดเช็ดบ้างนะฝ้าขึ้นหมดแล้ว เห็นชัดหรือยังมีไหมน้ำมะพร้าวเนี่ยชัดไหม
ชัดครับงั้นเอาสีชมพูบวกขนมปังปิ้งหนึ่งชุดครับ
อ๋อนมเย็นนะคะเนี่ยก็แค่นั้น นึกว่าจะมากวนกัน นมเย็นของลุงนักชิม อุ้ยแม่อุ้ยตกใจหมดเลย ได้แล้วจ้าคุณลุง ได้แล้วจ้า
โอ้โห หอมหอมเอ้ายืนงงอะไรเอานมมาสิ ขอคนก่อนนะครับ แล้วก็หนึ่งปื๊ดจะได้โล่งคอ มุกนุ่มนิ่มใช้เวลาต้ม2 นาที 75 วินาที
เดี๋ยวจะผอม1 นาทีมันมี60 วิไม่ใช่เหรอ
บ้านคุณลุงเขามี80 วิครับ
ราดลงไป เอ๊ะน้อยไปช็อกโกแลตหน่อยดีกว่า กรอบไหมชิมดูสิ ปิ้ง1 นาที 45 วิไม่แน่อาจจะคาดเคลื่อนเป็น55 วิ
เจ้าผอมเอาเกมมาให้ลุงก็เล่นด้วยถ้าจับได้นมเย็นลด5 บาทใช่นะ
ครับ
ไปลูกไป
ลุงครับ
อะไร
มีเกมมาให้เล่นเพื่อแลกส่วนลดนะครับ
คนกำลังจะกินเอารถเหรอเล่นก็ได้นิสัยคนไทยไม่ปฏิเสธน้ำใจคนอื่นอยู่แล้ว
ถ้าลุงจับได้นมเย็นได้ส่วนลด5 บาทนะครับแต่ห้ามแอบดู
โอ้ยลุงนักชิมผู้ดวงดี งอ เฮ้ย
ตกใจอย่างนี้แสดงว่าไม่ได้ใช่ไหมครับ
ก็ดิ ราคาเต็มเท่าไหร่
25ครับถ้าได้ส่วนลดก็เหลือ20
จ่ายตังค์ก่อนเลยเซ็งเอาลูกปิงปองไปด้วย เร็วๆ
ไหนบอกนักชิมผู้ดวงดีอยากจะขลัง
เฮ้ยเนี่ย
เมื่อวานข้าไปเก็บมะละกอมาตากแดดตัวดำหมดเลยเนี่ย
แล้วทำไมเอ็งไม่เก็บส้มเรา
คือมันไม่มีไงให้ไปเก็บส้มมันไม่มี
จริงๆเองต้องปลูกกล้วยด้วยนะไร่นาสวนผสมอ่ะ
ให้ข้าปลูกกล้วยและเก็บกล้วยกินด้วยโอ้โหหวังดีจริงๆ
จำไว้นะแปลงหนึ่งอ่ะเลี้ยงปลาต่อไปปุกกี้
แล้วก็เลี้ยงไก่ไว้บนบ่อปลาจะได้ประหยัดค่าอาหารรอบๆปลูกต้นกล้วย
เออเองรู้ได้ไงอ่ะ
ก็พูดอยู่เมื่อกี้ปะโถไปปลูกเองเลยไป
หนูๆทั้งหลายทำอะไรกันอยู่ เปิดประตูให้เจหน่อย You know, open the door. Open the door. เฮ้ย ไม่ได้ยินข้างของประตูเหรอ ยืนจนไขมันละลายแล้วเนี่ย
ก็อย่าไปกินซีหมูสามชั้นน่ะกินเนื้อไก่ส่วนหน้าอก
เออได้ เป็นคำแนะนำที่ดี เฮ้ย
มาใหม่อ่ะบอลลูน
บอลลูน ลอยลอยขึ้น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 
เฮ้ย
Over acting เหลือเกิน
จะมาบอกว่าร้านตินขายชานมไข่มุกกับขนมปังปิ้งแค่นี้แหละเว้ย เรียกอยู่ได้น้องมาลงมาลูน
ชานมไข่มุก ขนมปังปิ้ง ไปกัน นางเป็ดเก็บหมอดด้วย ใช่
ไอ้ยะมันวางตรงนั้นก็ได้ จะมาโยนให้ข้าทำไม
รอด้วยชานมไข่มุก
สวัสดีครับคุณย่า
อ้าวพี่อ้วนสอบเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ
แล้วหนูทำได้เปล่าลูก และย่าดีใจด้วยนะที่หนูได้ทุน
ขอบคุณครับย่า
โล่งอกที่หลานตัวน้อยของย่าได้เรียนต่อ ดีใจด้วยนะเจ้าหนูที่ทำได้ลูก
สวัสดีค่ะคุณย่า หนูไปตามเพื่อนมาให้
อุ้ยยามรอ จะตะโกนอะไรกันนักกันหนาฮะ ฮะว่าไง
หนูผิดอีกแล้วเหรอคะเนี่ย
ก็ใช่สิ คนก็คุยกันอยู่
สวัสดีค่ะคุณย่า
สวัสดีลูก
ยำโลมากวนคุณย่าอีกแล้วเหรอคะ
ก็ใช่อะดิโวกเวกโวยวาย
แทนที่จะเข้าข้างกันหน่อย ไม่มีเลย
ยำโร อาการอย่างนี้โดนคุณย่าด่ามาหรอ
พูดเพื่ออะไรรู้ทั้งรู้ฮะ
อ้าวพอพอพอลูกนะ
พวกเธออ่ะชอบแกล้งยำโล
เมื่อกี้เองก็พูดนะติน
อ้าวเหรอ
ยำโลกินอะไรลูกมา เอาอะไรดีคะเนี่ย
ค่ะ นึกว่าจะดูหนูอย่างเดียว
พวกเธอชอบแกล้งแยมโล
ใช่
เอาหลบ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 ให้แยมโลมาเลือกก่อนลูก มามาลูกมา เอาอะไรดีลูกอันไหนดีคะ
เป็นงั้นไป
กล้วยเผือกเมลอนนมเย็นโกโก้ชาเย็น
แยมโลกินอะไรดีคะ
โกโก้ค่ะ
ค่ะ
พวกเธอไปนั่งก่อนก็ได้
เออติน
เจ้าหนูปิ้งขนมปังครับ
ครับ
เพื่อนๆก็ชอบล้อหนูจังเลยเนาะ
โถ เมื่อกี้คุณย่าก็เพิ่งจะด่าเราแผลบๆ
ยำโลคุยกับเจ้าที่เหรอลูก
อ่ะปะ
อ่ะนี่แยมโลได้แล้วลูกขนมปังเดี๋ยวไปส่งนะคะ
ค่ะ
ไปให้เพื่อนลูก
ครับ
โธ่เพื่อนบอกให้ดักหลังให้หน่อย
ยำโลอ่ะได้แล้ว
เอ็งเล่นเกมอยู่เหรอ
ข้าอ่านหนังสืออยู่
โอ้โหน่ากินเวอร์ หนึ่งปรื๊ดเพื่อความสดชื่น มุกมันหนึบหนับดีจริงๆ
บอกให้ไปทางหนึบหนับเฮ้ยบอกให้ไปข้างหลัง
เจยมโรนมสตรอเบอรี่ นี่นมรูปยอยักษ์
บอกว่าอย่าไปทางยอยักษ์มันดักอยู่เฮ้ยบอกว่าอย่าไปทางหลังตึก ยำโลเองอย่าพูดอะไรมากได้ไหมจะกินก็กินไป
ได้ กรอบจริงๆ กรอบมาก
ยิงมันให้กรอบ เฮ้ย ยิงมันให้ตาย เงียบไปเลยนะ บอกให้เงียบ
ปุกกี้เลี้ยงอะไรดีอ่ะ
แหมพูดแบบนี้ข้าไปต่อไม่ได้เลยเนี่ย
หัดมีน้ำใจกับเพื่อนบ้างใช่ไหมคะคุณย่า เงินมีไว้ใช้ไม่ได้มีไว้เก็บ
แต่ถ้าไม่เก็บก็ไม่มีใช้เหมือนกัน วันนี้เลี้ยงแก้วเดียวนะ
ค่ะพี่ปุกกี้
ค่อยฟังลื่นหูหน่อย
ปุกกี้เชิญก่อนเลยค่ะ
คุณย่าคะหนูขอรสกล้วยบานาน่า
อะไรที่หน้าลูก มีปัญหาที่หน้าเขาเหรอ
ไม่ใช่ครับย่า ภาษาอังกฤษกล้วยแปลว่า banana
อ๋อ จบป.4 จะไปรู้เรื่องอะไร เจ้าหนูปิ้งขนมปังเลย
ครับ
แม่ ตกใจไปเลย เมื่อกี้ย่าก็ตกใจอย่างเงี้ย เหลืออีกชุดหนึ่งลูกใส่ไป
ครับ
อ้าวนี่ได้แล้วจ้า
ขอบคุณค่ะ เฮ้ยลืมอะไรอ่ะปุกกี้
ลืมคนนะดิ
เฮ้ยอย่าหมุนเร็วสิย่าเวียนหัว
แล้วย่าจะมองทำไมล่ะคะ อุ๊ยนี่รสเมลอนนี่
อันนี้รสกล้วย
ก็ใช่อะดิสั่งไปแบบไหนก็ได้แบบนั้น
นางเป็ดที่เรากินไปเนี่ยกี่แคลอรี่
แคลอรี่บลาบลา
ที่เป็นนักร้องเสียงเพราะๆนะ
ไม่ใช่อย่าไปสนใจแคลอรี่สิหมายถึงบลาบลาบลาอย่างเงี้ย
ตีนปังสุกยัง
สุกแล้วรับไปเลย
ขอบคุณค่ะ โบนัสเองไม่กินหรอ
จบเกมพอดีเลยเยี่ยมโหลพูดอะไรไม่รู้น่ารำคาญ
การที่เราจะเทนมลงไปนั้นมันจะต้องมีศิลปะนิดนึง
เองชื่อเป็ดก็ต้องปอปลา
ได้ พอใจยังเฮ้ยบอกว่าเอวนิดเอวนิด
นี่ดูปุกกี้นะ
เองนี่ไม่อินเตอร์เลย
เป็ดก็ต้องตัวพีไม่ใช่เหรอ
ไล่ค่ะแกให้ เฮ้ย ลำใหญ่
ไม่ใช่นี่ขนมปัง
เฮ้ยจะตลกอีกนานไหมเนี่ยกินเข้าไปเลย กินไปเลยนะยำโล
ข้ายังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
กินไปปุกกี้ ดีหุบปากหน่อยแม่เซลจังเลย
โบนัสกินอะไรดีเพื่อนเดี๋ยวปิ้งขนมปังรอเลย
ชาเย็นค่ะ
เอากรอบไหม
กำลังดีอ้วน
โอเค ถามไปงั้นแหละตั้งค่าไว้แล้ว
เอาพูดเพื่ออะไรอุตตา
จะไปอุดฟันเหรอ
ไม่ใช่ครับย่าเขาบอกว่าอุ๊ตะ
อุ้ยอุตตาขนมปังเด้ง
เล่นซะตกใจเลย
ได้แล้วหนู
ขอบคุณค่ะ
โบนัสอย่าลืมคนไข่มุกนะ
เอาลืม ไข่มุกทำไมสีดำอ่ะ
ก็มันไม่สีขาว
อุตตา
นี่ขนมปัง
ขอบใจอ้วน
เพื่อนหนูอะแต่ละคนเนี่ยมีเต็มเต็มมั้งไหมลูก
หนูไงครับ
ตัวดีเลยเนี่ย
โบนัส เวลาเองจะราดเทนมอ่ะให้วาดเป็นศิลปะนะ
ศิลปะหรือเปล่าจาน
เออ นั่นแหละ แต่ถ้าราดไม่ดีมันก็จะเปรอะไง
โบนัสก็ต้องตัว B
ดีมากอินเตอร์ ตัว B เองไม่เข้มเลยอ่ะ เทใหม่
ค่ะจาน
เนี่ย จากศิลปะกลายเป็นศิลปะ กินไปเลยนะ
ข้าก็โดนมันด่าแบบเนี้ย ไม่รู้มันไปหงุดหงิดอะไรมา
สงสัยเป็ดที่บ้านมันไม่ได้ออกไข่
เอ้าผอมไปไหนมาเขารอจับกันอยู่เนี่ย
จับอะไร ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะ อย่ามาจับกัน
ในมือลูกค้าเขารอจับปิงปองลุ้นโชคอยู่
รู้ดิ คนเขาแค่สงสัย
นี่กับอีกคนนึง
เฮ้ย
จะอ้วนจะกินอะไรกันดีลูก
หนูกินเผือกก็ได้ครับ
แล้วผอมล่ะเอาอะไร
เอากล้วยครับ
เผือกได้แล้วเจ้าอ้วนเจ้าผอมไปให้เพื่อนจับก่อนไป
ครับ
สดชื่น
เกินไปยังไม่ได้กินเลย
หนูหมายถึงมือหนูอะครับ เย็นสดชื่น เทคนิคนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครคนไม่ถึงก็เป่าลงไป อัดลม นี่สาธิตให้ดูนะครับ
จะเป่าแรงจัง
ก็นั่นเลยครับเพื่อนๆ เป่าเบาๆนะครับหรือเป็นเหมือนผม
อ่ะพวกคุณ
เฮ้ยผอมทำไร
จับฉลากส่วนลด ใครจับได้น้ำที่ตัวเองกินลด 5 บาท เยาก่อนนะ
เฮ้ยพอยัง
อย่าแอบมองนางเป็ด
เฮ้ยทำไมมือเอ็มมีกลิ่นขนมปังอ่ะ
เขาเพิ่งจับมาเมื่อกี้ นางเป็ดไม่ได้นางเป็ดไม่ได้นางเป็ด
เลมอน เดี๋ยวมีเขียนอะไรเยอะแยะไปหมด อุ๊ย เขียนผิด เมลอน เย้ ได้ส่วนลด
ดีมากนางเป็ดเพราะข้าเป็นคนจ่าย ต่อไปตาข้าบ้าง
นางเป็ดทำไมมือเหม็นๆน่ะเพิ่งเข้าห้องน้ำมา
อุ๊ยดวงดีพวกคุณแอบดูกันเปล่าเนี่ย
เฮ้ยฝีมือล้วนๆผอม
อุตตา
โกโก้
เฮ้ยไม่ใช่โกโก้เอ็งอ่านตัวหลังก่อนดิ
โทษฐานที่แย่งค่ะอด
ไม่เป็นไรตั้งใจให้เพื่อนเต็มๆอยู่แล้ว
มาลูกโป่งเฮ้ยเดี๋ยวสรุปข้ามีหลายชื่อเหลือเกินเอลโล เฮ้ยเล่นเกมอะไรกันแพ้ เดี๋ยวนางเป็ดถือลูกปิงปองไว้ทำไมอ่ะ
นางเป็ดเอ็งไม่ใส่ลงไปอ่ะ
ใช่ดิแบบนี้ถือว่าเป็นโมฆะทุกคนจ่ายเต็ม
คนเดียวเลยไม่เคยรู้เรื่องรู้ราว
เห็นไหมเนี่ยข้าต้องจ่ายเต็ม
เดี๋ยวเอ็งจ่ายเต็มอยู่แล้วไหม
โอ้ยข้าขอด่ามันเฉยๆทำอะไรก็ไม่เคยรู้เรื่องตังก็ไม่เคยจ่ายแถมยังมาทำผิดพลาดอีก
ปัดโธ
จ่ายไปเลยยำโลโทษฐานที่นางเป็ดทำพลาด
ไปพวกเรากลับ
คือข้าต้องจ่ายใช่ไง
ดีจริงๆนางเป็ดทำไมไม่ใส่ลูกปิงปองเข้าไป
เอาไปของไม่ต้องทอน มันก็ไม่ทอนหรอกป้าโอ้โห ผอมไม่ค่ะถูกบางดี
เป็นอย่างนี้ตลอดเลยค่ะท่านผู้ชม
สนุกไหมคะเพื่อนๆหนังสั้นภาษาตอน
ขายชานมไข่มุกขนมปังปิ้งสู้ชีวิต
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
ใครเป็นคนทำให้ไม่ได้ส่วนลด
ใครอะ
อย่าลืมกดติดตามเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ
ผู้ใดลืม